วิธีเลือกช่างผู้รับเหมานะครับ เป็นปัญหาโลกแตกมากๆเลยนะสำหรับใครที่ปลูกบ้านหรือเป็นเจ้าของโครงการเนี่ยหาช่างผู้รับเหมาเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกนะครับ มีวิธีเลือกยังไงดีนะครับ ก็ในแบบฉบับผมนะครับ อย่างแรกเลยนะ ผมจะหาช่างผู้รับเหมาที่อยู่ในพื้นที่นะครับ สมมุติผมทำอยู่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย ผมก็จะหาผู้รับเหมาที่อยู่ในจังหวัดนี้แหละนะครับ วิธีหานะผมจะพูดคร่าวๆนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็วิ่งหาตามไซต์งานก็ได้นะครับ แล้วก็ขอเบอร์เขา อย่างที่2หาในกลุ่มก็ได้นะครับ พิมพ์ในกลุ่ม Facebook อ่ะหาช่างผู้รับเหมาจังหวัดอะไรก็พิมพ์เข้าไป ก็มีขึ้นมานะครับ เราก็ไปโพสต์หาในนั้นก็ได้ว่าเราอยากได้ช่างผู้รับเหมาทำบ้านนี้ทำโครงสร้างทำหลังคาทำอะไรก็ว่าไปนะครับ หลักๆเลยประเด็นหลักเลยก็คือผมจะหาเฉพาะจังหวัดเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดูผลงานเขาได้นะครับพี่ทำงานอยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับ มีงานที่เสร็จแล้วไหมนะครับ ผมขอไปดูได้ไหม ถ้าเจอช่างแบบเอ้ยไปดูได้ พาไปดูได้ ไปดูหน้างานโน้นหน้างานนี้ได้ นะครับ บ้านเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เจอเจ้าของบ้านคุยได้นะครับ หรือไม่ช่างกลับไปแล้วเราแอบมาอีกรอบนึงนะครับ มาหาเจ้าของบ้านที่เขาเสร็จแล้วถามเขาตรงๆนะครับ ว่าเอ้ย ช่างคนนี้เป็นยังไงนะครับ ดีไหมสร้างบ้านให้พี่ดีไหมเรื่องเงินเรื่องงานดีไหม ถ้าเจ้าของบ้านเขาพูดเนี่ยเขาอาจจะพูดความจริงนะครับ เขาไม่โกหกเราหรอก แต่ถ้าช่างอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะเกรงใจกันนะครับ เนี่ยวิธีหาคร่าวๆง่าย ๆ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ลองต่อรองเอา ลองคุยเอานะครับ ยิ่งถ้าเราเจอช่างผู้รับเหมาแบบว่ามีแต่คนการันตีมานะครับเฮ้ยเจ้านี้โอเคชัวร์เจ้านี้โอเคชัวร์แต่ว่าต้องรอนานนะ รอหลายคิวนะ ถ้าแนะนำนะครับให้รอนะครับ แนะนำให้รออย่ารีบนะครับ ถ้าเจอช่างดีๆนะเขาจะงานเยอะต้องเข้าใจ แต่ถ้าช่างไม่ค่อยดีเนี่ยงานเขาจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้ารอ1เดือน2เดือน3เดือนนะครับ ถ้าปลูกบ้านอยู่เองก็รอไปเถอะนะครับ ว่ากว่าจะได้ หลังหนึ่งเนี่ยเราสร้างครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยขอให้มันดีๆนะครับ ให้มันไม่ปวดหัวนะครับ ถ้าเจอช่างผู้รับเหมาไม่ดีเนี่ยอยากจะบอกว่าโคตรปวดหัวนะครับ <laughs> แล้วมือใหม่สร้างบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรช่างก็ลักไก่บ้างอะไรบ้าง ถ้าเจอไม่ดีนะผู้รับเหมาดีๆก็เยอะนะครับ แต่ผู้รับเหมาไม่ดีก็เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของโครงการเนี่ยนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้รอช่างดีๆหลาย ๆ เดือน แต่ว่าผมก็มีวิธีตรวจสอบของผมนะครับผมดูงานเป็นมีวิธีตรวจสอบมันก็ได้ตามมาตรฐานที่เราต้องการนะครับ ถ้าเจอช่างคนไหนที่ไม่โอเคกับเรา ผมก็จ้างแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เงินผมก็จะไม่ให้ก่อนต้องรับเงื่อนไขของเราได้นะครับ จ้างครั้งเดียวถ้าไม่ดีนะครับ ไม่ดีเนี่ยคือต้องผ่านเกณฑ์ของเราด้วยนะครับสมมติช่างคนนี้ดูแล้วงานไม่ได้เรื่องเลย ทนทนทำไปแต่ว่าต้องผ่านนะต้องผ่านเกณฑ์เรานะต้องได้มาตรฐานนะแต่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาจ้างครั้งเดียวเลิกนะครับแล้วก็หาช่างใหม่ถ้าเราสร้างหลายๆหลังอ่ะมันจะเจอช่างดีๆนะครับพอช่างดีๆเนี่ยก็จะแนะนำช่างดีๆหากันเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะมีแต่ช่างดีๆ <laughs> ที่ทำอยู่โครงการเราเพราะเราทำหลายหลังแต่ถ้าคนสร้างแค่หลังเดียวเนี่ยปวดหัวนะครับแนะนำให้รอช่างดีๆหาช่างดีๆจริงๆนะครับไม่งั้นปวดหัวแน่นอนนะครับถ้าเราดูงานไม่เป็นเราไม่ปวดหัวนะแต่ว่าช่างทำอะไรก็ไม่รู้อะนะครับช่างลดสเปคเหล็กเราไม่ตรงตามแบบช่างลดต่างๆเพื่อที่จะให้ต้นทุนถูกลงเห็นเจ้าของบ้านไม่รู้เรื่องมาถึงก็เดินเดินดูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย <laughs> คร่าวๆให้ฟังคร่าวๆให้ฟังนะครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับใครที่สนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับมีคอร์สฟรีมาแจกสอนทุกวันอาทิตย์นะครับไลฟ์สดสอนนะทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับเป็นคอร์สแบบปูพื้นฐานให้นะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับจะชี้ช่องทางให้ว่าเฮ้ยเราไม่มีทุนจะทำยังไงมีที่ดินไม่มีทุนจะทำยังไงนะครับจะเริ่มยังไงดีนะเดี๋ยวผมปูพื้นฐานให้สอนทุกวันอาทิตย์นะครับใครสนใจเรียนสมัครเนี่ยก็ทักไลน์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้เข้ากลุ่มก่อนแล้วก็เรียนย้อนหลังก่อนก็ได้นะครับวันเรียนสดจะแจ้งล่วงหน้านะครับประมาณนี้ทักไลน์ได้เลยครับ